ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของหน้าหนาวปีนี้ มีพระอาทิตย์เต็มดวง มานับซอยกัน <laughs> มานับซอยกันว่า <laughs> จะได้กี่นาที สนามฟุตบอล สนามอีซ็อกกี้ <laughs> แบบแข็งทื่อเลยอะ ล้มลงไปนี่หัวแตกเลยนะ อาหมวย มาเล่นหิมะ มาเล่นหิมะ พามาดูตะวัน หนาวหนาวหนาว สุดยอด <laughs> สุดยอดขอบอก หนาวจริงๆ พามา พามาดู พามาดูตะเวนไงตะเวน สวย เอาสวยจริงๆนะ แต่มันแข็งอ่ะ มันไม่นุ่มแล้วอ่ะ <laughs> มันแข็งไปหมดแล้วอ่ะ พาไปดูห้วยหนองคลองบึง มันขึ้นไม่นานหรอก แต่คิดว่าวันนี้มันเยอะ มันนาน นาน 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 นานที่สุดเท่าที่เคยเจอมา วันนี้พระอาทิตย์แบบ โอ้ย สุดยอดมากเลยอะ ไม่มีสีอะไรมาปนเลยอะ นอกจากสีขาว สวยนะ มันดีคือมันไม่ลม ถ้าลมก็ไม่ออกมา ขี้มูกไหล ขาวไปหมดเลยอะ ถ้าเดินเข้าไปอะ เนี่ยอาหมวยถ้าเดินเข้าไปนี่คือแบบท่วมหัวอะ <laughs> ไม่ต่างอะไรกับตม ทราย เออ เหมือนทรายเนาะ เหมือนทราย ทรายบ้านเราอะ ขี้มูกไหลแล้วอะ ปวดดิ เนี่ย เดินลุยเข้าไปเนี่ย บุ๊บเลยอะ เนี่ยแต่เขาไม่หนาวเนี่ยเนี่ยที่ไม่หนาวเนี่ย เนี่ยไม่หนาว อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอยู่กลางคืนเขาก็อยู่ข้างนอกนะ เย็นจัด เย็นปวดกระหมับอ่ะ นี่ไงลองเดินเข้าไปเนี่ยบุ๊บเลยอ่ะ <laughs> เมื่อเช้าเสียงสกูตเตอร์แบบว่อนเลยอ่ะ เอาขี้มูกไหลแล้ว สวยสีขาวสวยขาวแบบ ขาวจริงๆขาวจังๆลึกลึกลึก ท่วมหัวเด็ก ถึงเอวนี่แหละ ถึงหน้าอกถึงหน้าอก เฮ้ถึงเอวเอว ถ้าเด็กก็ท่วมหัวไอ้ตัวเล็กอะท่วมหัวตัวเล็กเลยอะ เนี่ยห้วยหนองคลองบึงบ้านค่อยอะ ไม่มีน้ำนะ <laughs> ลำธาร ลำธารเขาเขาจะเขาจะเขียนป้ายบอกไงถ้าแถวไหนให้ ถ้ามีเด็กให้ระวังให้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีป้ายบอกอยู่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนทรายดูดอะ ยิ่งเดินยิ่งยิ่งวุบวุบวุบเข้าไปอะมันมีข่าวทุกปีไงข่าวที่เด็กหายไปในหิมะเดินเข้าไปแล้ว มันช่วยไม่ได้นะเพราะว่ามัน ถ้าไม่มีไม้ไม่มีอะไรที่แข็งๆอ่ะดึงดึงขึ้นไม่ได้ น่าจะจะจะหมดแล้วอ่ะจะมิดแล้วอ่ะ โอ้ย ขี้มูกไหล มีรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่เข้ามากวาดที่นี่ให้ไงเข้ามากวาดหิมะให้เพราะว่าเขาจะขนไม้ออกจากป่า ก็เลย มีโอกาส เนี่ยรอยรอยพวกเนี้ยรอยแปลกๆเนี่ยรอยแปลกๆเนี่ยรอยพวกเนี้ย เนี่ย คิดว่าเป็นรอยอะไร <laughs> ถ้ามาตอนเช้า ถ้ามาตอนเช้านี่ค่อยวิ่งเลยนะเนี่ย มีเสียงลมไหมอาหมวยมีเสียงลมไหม